สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ดวงรายเดือนเดือนมีนาคม 2568 สาวธาตุไฟดวงจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคเลยแหละ เพราะว่ามันมีไพ่อำนาจลาภยศสรรเสริญตำแหน่ง แล้วมีไพ่การเปลี่ยนแปลง และมาพร้อมกับความยุติธรรม <coughs> จะทำพลันเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย ราชินีดาบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเป็นเจ้านาย การเป็นผู้บริหารจัดการ การเป็นผู้บงการ ความมั่นอกมั่นใจ ลุยสู้ตายไม่กลัว สัญลักษณ์ของไพ่6เหรียญเป็นไพ่ตราชั่ง การได้รับโอกาส การได้รับความยุติธรรม ผู้ใหญ่เมตตาผลงานเข้าตากรรมการ สิ่งที่หวังตั้งใจอยากจะได้อยากจะสำเร็จ ใครจะสัมภาษณ์งานเปลี่ยนงานย้ายงานได้ และบางคนอาจจะได้ตำแหน่งสูงขึ้น <coughs> แต่สิ่งหนึ่ง ที่ต้องเตือนนะ <coughs> ทำไมต้องเตือนเพราะว่า ไพ่ใบนี้ คือมันจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับทัศนคติอีโก้ จะมีความเป็นอัตตา จะมีความเป็นอีโก้อยู่ค่อนข้างสูง ง้อคนให้เป็นบ้าง พูดจาอะไรอย่าตรงเกินไป เป็นคนรักความยุติธรรมน่ะดีแล้ว เป็นคนตรงๆน่ะดีแล้ว แต่บางสถานการณ์อย่าทะลุกลางปล้อง คนจะจ้องเกลียดขี้หน้าเรามันก็มีอยู่นะ อย่างที่สองจะเปลี่ยนคือเปลี่ยน จะไปคือไป อย่าอารมณ์เหมือนคนเป็นไบโพล่าหาความชัดเจนไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่เอา <coughs> ใครทำธุรกิจส่วนตัว การขยับขยาย การวางแผนอยากจะเพิ่มเงินทุนขอเงินลงทุนกู้เพิ่มทำเพิ่มทำเสริมก็มีโอกาสทำได้ เพราะฉะนั้นความหมายของไพ่แบบนี้ <coughs> เป็นจังหวะที่ดีในการเปลี่ยนแปลงในการโยกย้าย ขยับสับเปลี่ยน แต่คนหลายคนบอกอาจารย์หนูจะไปไหนล่ะหนูก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละ <coughs> เปลี่ยนโต๊ะ เปลี่ยนโต๊ะทำงาน จัดโต๊ะทำงาน เปลี่ยนห้องนอนหรือย้ายที่นอน เปลี่ยนมุมทำอะไรก็ได้ให้มันจัดใหม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะสำหรับความรัก ถ้ามันเป็นแบบนี้สำหรับคนมีคู่อาจารย์ว่าเหนื่อย แล้วด้วยลักษณะของคนราศีเมษเป็นคนรักศักดิ์ศรีอีโก้สูง กูไม่เงาะกูไม่ผิดเชิด แล้วยังไงต่อ ถ้ากูไม่งอกูไม่ผิดกูเชิด เลิกนะ บอกเลยนะ การเป็นตัวของตัวเราไม่ผิดนะนิสัยแบบนี้เป็นคนแบบนี้ไม่ผิดแต่เธอต้องหาคนที่ยอมรับในนิสัยสันดานของเธอให้ได้เพราะถ้าเธอเป็นแบบนี้แล้วเขาไม่ชอบในสิ่งที่เธอเป็นแบบนี้จบนะเลิกนะ ปรับบ้างนะคะความรักอะการเป็นผู้ให้ที่ดีและการเป็นผู้รับที่ดีมันควรจะสมดุลกันเธอจะให้เขาง้อเธออย่างเดียวก็ไม่ได้หรือเธอจะวิ่งตามง้อแฟนเธออย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะ อาจารย์ว่า อารมณ์กับเหตุผลน่ะอย่างละครึ่งได้ไหมจะใช้อารมณ์อย่างเดียวก็ไม่ได้จะใช้เหตุผลอย่างเดียวก็ไม่ได้เอาคนละครึ่งก็แล้วกันเนาะยอมปรับแล้วมันจะดี ส่วนคนที่โสด ไม่ต้องคิดอะไรเลย คนโสดในเรื่องของความรักไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ไอ้เรื่องของคนจะเข้ามาเขาก็ไม่กล้าเขากลัว <coughs> เราเชิดอะ คือบางครั้งเราไม่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเป็นคนหน้านิ่งจริงๆไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครเป็นคนตรงๆเป็นคนที่แบบ มีอะไรก็ว่ากันไป แต่คนอาจจะแบบกลัวว่าเราเชิด ก <coughs> ลัวว่าเราหยิ่งกลัวว่าเราตรงๆเกินไปแบบไม่คุยด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีแบบนี้ก็เฉยๆไปก่อนกับความรักไม่ต้องรีบเปลี่ยนงานย้ายงานปรับเปลี่ยนชีวิตให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วค่อยพูดเรื่องของความรัก เรื่องเงิน จริงๆเนี่ย การเงินถือว่าดีเห็นสภาพคล่องทางการเงินเห็นเงินเข้ารับซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปได้ส่วนแบ่งได้ผลประโยชน์ได้โชคลาภได้โบนัส หรือใครที่ทำเยอะๆอ่ะ ไพ่ตราช่างอ่ะ มือข้างหนึ่งเป็นตราช่างมือข้างหนึ่งเป็นเหรียญขยันมากได้มากทำเยอะได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจนะในสัปดาห์นี้ต้นเดือนมาเลยนะเริ่มต้นการได้รับโอกาสใหม่ๆ ความยุติธรรมอาจจะทำให้เราได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นปรับพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วเงินมันก็ตามมาไพ่ใบนี้ เงินเข้าตลอดสำหรับเดือนมีนาคมเป็นเดือนธาตุน้ำนะมีเงินเข้าตลอดมีเงินไหลมาเทมา แต่คนราศีเมษอ่ะ <coughs> อาจารย์ยังมองว่าการเงินยังรั่วไหลเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปปรับนิดนึงเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็ <coughs> อีกเรื่องนึง อาจารย์ว่าน่าจะมีคนมาขอยืมตังค์นะ คือกรณีแรกเนี่ยถ้าเราไปขอยื่นกู้ทำธุรกรรมขอความช่วยเหลือจากคนเนี่ยมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือแต่อีกในมุมนึงอ่ะมันก็อาจจะหมายถึงคนเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้เช่นกัน ส่วนวัตถุมงคลเสริมดวง <coughs> คนราศีเมษทำอย่างไรให้มีเสน่ห์เสียอย่างเดียวแหละคนราศีเมษอะทำยังไงให้มีเสน่ห์เพราะว่ามันดูเชิดคนไม่ค่อยกล้าคุยด้วยคนไม่ค่อยชอบนะนี่ค่ะ พญานาค สัญลักษณ์ของนาคเกี้ยวงูกินหางมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองสัญลักษณ์ของความรักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้เป็นที่รักของลูกน้องบริวารเป็นที่รักของเจ้านายเป็นที่รักของคนของเทพของเทวดาใครเก็บเงินไม่อยู่เนี่ยการเงินรั่วไหลเนี่ยรับซ้ายจ่ายขวาแนะนำให้บูชาใครที่รู้สึกว่ามีคนเกลียดฉันเยอะเหลือเกินแนะนำให้บูชา แล้วสัญลักษณ์ของบ่วงเนี่ยช่วยป้องกันคุณไสยขจัดปัดเป่าป้องกันสิ่งไม่ดีด้วย อาจารย์แถมฟรีธูปปลดหนี้ให้ด้วยนะ เอาไปจุดสุ่มกันเลี้ยงแบบว่าเรื่องโชคอะเอาไปสุ่มเอานะเลี้ยงไข่สักหน่อยก็ไม่ใช่หรอกดวงไข่ดวงมันแกชุดนี้239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางย้ำแคปหน้าจอแล้วทักแชทมาไม่มีเก็บปลายทางนะคะสำหรับสุขภาพ <coughs> ท้องไส้ ใครเป็นกรดไหลย้อนต้องระวัง 2 มันจะมีเรื่องของขาเข่าเท้าอายุไม่เยอะแต่บางทีก็เป็นเริ่มไขข้อเริ่มปวดเข่าแล้วนะก็ดูดีๆด้วยเสริมดวงช่วงนี้ <coughs> แนะนำเป็นขอทาน คนยากไร้คนเร่ร่อนคนจรจัดเสื้อผ้าสิ่งของเงินทองได้หมดตามสะดวกนะเลขเด่นเลขมงคลคือ166 166นะเป็นกำลังใจให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีลาภยศสรรเสริญรออยู่ขอให้คนราศีเมษโชคดีใครจะดูดวงส่วนตัวทักมาหาอาจารย์ได้ไพ่ยิปซีเริ่มต้น1คำถาม39 บาทนะคะกดไลค์กดแชร์ร่ำรวยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ